อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว V T D ศูนย์ สี่ นะฮะ Shadow Paladin ออกมาพร้อมกับ Aqua Force เนาะประมาณนี้เลยนะครับเป็น Trial Deck เนาะซื้อ หนึ่ง กล่องเล่นได้นะสองกล่องจะ full แล้วก็ถ้ามีของเสริมอีกก็จะดี ตอนนี้ของเสริม Shadow ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวอีกสักพักจะมี V C P ออกแล้วก็จะเป็นตามมาด้วย B T เนาะซึ่งก็สามารถนำมาเสริมแล้วเก่งมาก Shadow บอกเลยว่าเก่งมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้เอามาเล่นกับพรีเมียมได้ด้วยนะฮะเอามาเติมพรีเมียมก่อนได้เนาะ Buster Dark อะไรเงี้ยเล่นกับลูอาร์ตนะอ่ะแล้วก็หลังกล่องประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะฮะก็อ่ะเรามาดูกันว่าการ์ดในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับไปไปดูกันอ่ะพอเปิดกล่องออกมาแล้วเนาะเราจะได้ตัว Trial Deck หนึ่งชุด แล้วก็เป็น Playmat หนึ่งชุดเนาะอันนี้ของไม่กลางแล้วกันนะฮะก็เท่าที่เคยเห็นนั่นแหละนะครับอ่ะเรามาดูตัวของการ์ดของเราดีกว่า แล้วก็ชุดนี้นะครับมีการ์ดสุ่มอยู่หลังกล่องด้วยเนาะใครที่ซื้อไปก็จะมีโอกาสสุ่มการ์ดได้หนึ่งใบนะเป็นการ์ดเรืองแสงเนาะเป็นการ์ดฟอยล์นั่นเองนะอ่ะเรามาดูการ์ดในชุดก่อนนะครับเป็น Buster Dark เนี่ยเขาให้มาทั้งหมดเอ่อแป๊บนึงนะโอเคได้มาสองใบนะครับอ่ะก็จะเป็น art แบบนี้หนึ่งอ่า art แบบนี้สองแล้วก็ art แบบนี้หนึ่งอ่าซึ่งส่วนตัวผมชอบ art นี้นะสวยมากนะครับโอเค Buster Dark ให้มาสามใบนะฮะแล้วก็เป็นใบนี้นะครับให้มาทั้งหมดผมว่าสามใบเชื่อผมไหมอ่าสองใบเองโอเคแสดงว่าถ้าเปิดสองกล่องเนี่ยจะได้ใบนี้มาสี่ใบซึ่งใบนี้ค่อนข้างจำเป็นนะฮะแล้วก็เกรดสามใบนี้ตัวรองสี่ใบแน่นอนนะครับ โอเคโอ้เกรดสามชุดนี้ให้มาหกใบเองโอเคนะครับแล้วก็เป็นเกรดสอง Shadow นะฮะจะไล่ๆไปนะครับอ่าเป็นเกรดสองกันหมื่นนะครับยินหมื่นเนาะ Buster Act นะฮะแล้วก็เป็นหมานะครับหมาบอกว่าเมื่อ unit นี้ boost ในการโจมตี hit Vanguard สามารถ counter blast หนึ่งแล้ว unit ใบอื่นสองใบบวกห้าพันได้เนาะอ่าก็เก่งนะฮะชุบอ่าให้มาสี่ใบนะครับแล้วอ่าแล้วก็จะเป็น Buster Javelin นะครับถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าใบอื่นบนสนามสามารถ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งและตัวเองบวกสามพันได้เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับเทคเหมือนคล้ายๆแบบมารอนประมาณเนี้ยนะฮะคล้ายๆแบบอันเลนเนาะแล้วก็เป็นลิมริสนะครับเป็น พี จี นะฮะให้มาสี่ใบแน่นอนนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็จะเป็นเกรดหนึ่งนะฮะโอ้ art ใหม่สวยเลยนะฮะมันบอกว่า soul blast หนึ่งบิดตัวมันแล้วก็จิ้มใบอื่นบวกหมื่นโอเคใช้ได้เลยนะเก่งกว่าตัวเก่าเยอะนะตัวเก่าทิ้งจั่วใช่ไหมตั้งแต่ภาคนู่นภาคภาคแรกนะฮะอ๋อแล้วก็จะเป็นฟูลบาวนะตัวเริ่มโอ้ art ใหม่ก็สวยเหมือนกันเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นครีนะครับครีทัมเปเตอร์นะฮะ Dark Side Trumpeter ให้มาทั้งหมดสี่ใบนะฮะอ่าแล้วจะเป็นครีอีกเฮ้ย Shadow ให้ครีมาถึงแปด แปดใบโหเยี่ยมไปเลยอ๋อแล้วก็มี draw นะครับเออตอนแรกผมเห็นหมาเนี่ยอ๋อเป็นนกนะครับฮาโอนะฮะโอเคให้มาทั้งหมดสี่ใบนะครับ โอเค แล้วก็ฮีนนะครับ ฮิลอีกทั้งหมดสี่ใบนะฮะ ฮิลก็น่ารักนะ ชึบ อ่า แล้วก็จะเป็น Imaginary Gift Force นะครับ ซึ่ง Dark ก็เป็น Force เนาะ อีกทั้งหมดสี่ใบด้วยกันนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็จะเป็น Art Buster Dark อีกหนึ่งใบเนาะ แล้วก็จะเป็นการ์ดสุ่ม ซึ่งผมบอกเลยว่าการ์ดสุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่ลุ้นมาก ใบต่อไปมันไม่ใช่การ์ดสุ่มหรอก มันเป็นใบโฆษณานะฮะ อ่า เราเรียนรู้จากบล็อกที่แล้วมาแล้วเนาะ บล็อกที่ดีศูนย์สามนะครับ แล้วก็การ์ดสุ่มจริงๆละ ชึบ เฮ้ย Buster Dark Full Art สวยมาก โอ้โห โคตรเท่ นี่ โอ้โห เท่มากนะครับ โอ้ เจ๋งไปเลยนะฮะ Buster Dark Full Art โอเค นะครับ สำหรับชุดนี้ได้ Buster Dark Full Art นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วเรามาลุ้นว่าการ์ดสุ่มของอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ชุดสุดท้ายนะฮะ การ์ดสุ่มก็คือ เอาจริงอะผมอยากได้ Force ที่มันเป็นสีดำเนาะ ผมบอกเลยมันเท่มากนะ ชึบ อ๋อ Buster Dark อีกแล้ว โอ้ ถือว่าดีนะฮะ Buster Dark Full Art สองใบนะครับ โอ้ เยี่ยมไปเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับ อ่า รีวิว V T D ศูนย์สี่ นะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อของร้าน อาร์ซิม Card Capital ทาง Shopee เนี่ย ไปใต้คลิปนะฮะ สามารถไปกดสั่งซื้อได้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。